ยินดีด้วยนะครับคุณเดีย คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขายแล้ว
แล้วฉันล่ะคะ ฉันทำงานมาก่อนเดียอีกนะคะ ทำไมฉันถึงไม่ได้ตำแหน่งนี้อะ
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน มุกเป็นคนทำงานเก่ง
แต่ฉันอยากได้ตำแหน่งนี้
มุกก็ชอบคุณ คุณไม่รู้เหรอ
ผมจะเอาเรื่องมุกให้ถึงที่สุด
กันคะ คือมุกซื้อขนมมาให้อะค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
ดีเลยมุก นี่ผมกับเดียก็ซื้อมาเหมือนกัน งั้นเรากินด้วยกันนะ
คุณกัน คุณเดีย เมื่อกี้ผมเห็นคุณสองคนไปแวะที่ตลาดกันมา อย่าบอกนะว่าคุณเดียเขาตกลงยอมรับคุณเป็นแฟนแล้วอะคุณกัน
ครับ เมื่อวานผมขอคบกับเดียเป็นแฟนนะครับ แล้วเดียเขาก็ตอบตกลง ผม ไม่ยอมให้คุณเปลี่ยนใจแล้วนะ
ข่าวดีจังเลยนะครับ ผมเองก็มีข่าวดีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมขอไปประชุมกับผู้บริหารก่อน แล้วผมจะมาแจ้งให้กับทุกคนที่ทราบนะครับ
ครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
มุก ไปกินขนมด้วยกันสิ
ฉันไม่กินละ
เป็นอะไรของเขานะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
นั่นสิ แปลกๆนะ คุณนัทครับ ข่าวดีที่ว่าเรื่องอะไรล่ะครับคุณนัท
ข่าวดีของคุณเดียนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นข่าวดีของคุณด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณเดีย คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขายแล้ว ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ แล้วฉันล่ะคะ ฉันทำงานมาก่อนเดียอีกนะคะ ทำไมฉันถึงไม่ได้ตำแหน่งนี้อะ
เราวัดกันที่ผลงานครับ ไม่ได้วัดกันที่อายุงาน ถึงแม้ว่าคุณเดียเขาจะเข้ามาทำงานหลังคุณก็ตาม แต่เขาก็ทำผลงานได้ดีมาก คุณเองก็รู้นี่ครับ
คุณนัทพูดแบบนี้ไม่ยุติธรรมค่ะ ฉันก็มีผลงานนะคะ มากกว่าเดียอีก
คุณเดียเขาทำผลงานมาต่อเนื่องหลายไตรมาสนะครับ และทำมาเป็นปีที่ 3 แล้วด้วย ถือว่าสูงที่สุด แถมยังมีแผนการตลาดใหม่นำมาเสนอให้กับบริษัทด้วยครับ ผู้ถือหุ้นทุกคนตอนนี้ได้อ่านหมดแล้วนะครับ แล้วพวกเขาเองก็ชอบมากด้วย เพราะสามารถทำได้จริง ไม่ใช่แค่ขายฝันครับ
แต่ที่มันทำได้เนี่ย ก็เพราะพนักงานอย่างฉันด้วยไม่ใช่เหรอคะ
แต่พนักงานทุกคนก็จะได้รับโบนัสตอบแทนนี่ครับ
แต่ฉันอยากได้ตำแหน่งนี้
บริษัทของเราเนี่ย ก็ยังมีตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายอีกหนึ่งทีมครับ แต่ก็จะพิจารณาอีก6 เดือนข้างหน้า ยังไงผมก็ขอให้คุณมุกตั้งใจทำผลงานให้ดีนะครับ บางทีคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนกับคุณเดียก็ได้
เนี่ยเหรอข่าวดีที่คุณเรียกฉันเข้ามาฟัง ถ้าจะมีแต่ข่าวดีของเดียแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องมีฉันอยู่ก็ได้
สวัสดีตอนเช้าครับมุก กินกาแฟเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับคุณนัท โอเคได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปหาผู้จัดการก่อนนะ
อืม
คุณมุกวันนี้ผมซื้อขนมมาเผื่อคุณด้วยนะเดี๋ยวกินด้วยกัน
ขอบคุณนะคะคนนี้น่ารักที่สุดเลยอะ
เดี๋ยวแกะขนมแบ่งให้มุกด้วยนะ
ค่ะ
ไปก่อน
เดีย ตอนนั้นฉันทำกิริยาไม่ดีออกไปอะขอโทษด้วยนะ
อืมไม่เป็นไรยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันมุกเป็นคนทำงานเก่ง ยังไงสักวันหนึ่งก็ได้ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายแน่นอน
เดียจะกินกาแฟใช่ไหมเดี๋ยวมุกชงไปให้ที่โต๊ะกันแล้วกันนะ
ขอบคุณนะ
อืม อร่อยจัง
เดีย นี่กาแฟจ้ะ
อืมขอบใจนะมุกกินขนมด้วยกันสิ
ไม่เอาดีกว่าขอบคุณนะ
อืมจ้ะ
เฮ้ย
เดีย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 เป็นไรเดียเดียเดียเป็นไงบ้างเดีย
คุณกันผมว่ารีบพาคุณเดียไปโรงพยาบาลเร็ว
ไปเดียไปเดีย
คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองค่ะ
เดียล่ะ
ยังรักษาอยู่เลยครับ
หมอเขาว่าไงบ้าง
หมอบอกว่า เดียกินน้ำที่มีสารอันตรายเข้าไปครับตอนนี้กำลังล้างท้องให้เดียอยู่ มันจะเป็นไปได้ไงครับคุณนัท
ทำไมหมอเขาถึงพูดแบบนั้น
คือที่คอกับหลอดลมมีแผลเหมือนโดนลวกไหม้ครับ โชคดีที่ว่าเดียเขากินขนมเข้าไปเยอะก็เลยไม่เป็นอะไรมาก
ผมแจ้งความไว้แล้วนะ เดี๋ยวตำรวจก็คงมาสอบปากคำ
แจ้งความ คุณนัทรู้อะไรมาครับ
คุณกันผมว่ารีบพาเดียไปโรงพยาบาลเร็ว
ไปเดีย
คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองค่ะ
มุกเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยครับ มุกทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
มุกก็ชอบคุณ คุณไม่รู้อะไรเลยเหรอ
คือผมก็พอรู้อยู่ครับ แต่แค่ชอบผมเขาต้องทำกับเดียขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวหรอกนะครับ มุกก็คงหวังตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายที่เดียเขาได้ไปด้วย คุณลองคิดดูนะครับ ทุกอย่างที่เขาอยากได้เนี่ย เดียเขาเป็นคนได้ไปทั้งหมด
ผมจะเอาเรื่องมุกให้ถึงที่สุด
เดียหายไปหลายวันเลยอ่ะคิดถึงจัง หายดีหรือยังอ่ะ
นี่ อย่ามายุ่งกับเดีย
นี่คุณผลักฉันทำไมอ่ะ
ผมจะทำมากกว่านี้อีก
อย่ากันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
ตำรวจเหรอตำรวจเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ผมแจ้งความไว้แล้ว คุณอาจโดนข้อหาพยายามฆ่า
นี่อย่ามาใส่ความกันนะคุณ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยพูดแบบนี้มันหมิ่นประมาทใส่ความกันนะ
ถึงวันนั้นคุณจะเอาตัวเองบังกล้องวงจรปิดไว้ แต่ตำรวจ เขาก็สืบจนได้ข้อมูลในวันที่คุณไปซื้อสารอันตรายก่อนวันที่จะเกิดเรื่อง หลักฐานแค่นี้ก็สาวมาถึงตัวคุณได้แล้ว
นี่พวกคุณรวมหัวปกป้องนางเดียมันทำไมอ่ะ มันน่ะสมควรโดนละ มันแย่งทุกอย่างไปจากฉัน ทั้งกัน ทั้งงาน มันเอาไปหมดเลย ฉันเกลียดมัน
คุณเลยตั้งใจทำร้ายคุณเดีย โดยการนำเอาสารอันตรายใส่ในกาแฟ แล้วให้คุณเดียกินแบบนี้เนี่ย มันเข้าข่ายพยายามฆ่าคุณรู้ไหม คุณใจร้ายก็เลือดเย็นมากๆ ผมให้คุณทำงานที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว ผมไล่คุณออก
ตำรวจกำลังมาแล้ว เชิญไปรับโทษของคุณเถอะ
การพยายามฆ่าตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 80 มีโทษ 2 ใน 3 ของโทษฐานฆ่าผู้อื่น วงเล็บ มาตรา 288 ซึ่งโทษปกติคือ ประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก 15-20 ปี โดยโทษที่ได้รับจะเป็น 2 ใน 3 ของโทษนั้นๆ ส่วนพระราชบัญญัติอาหาร วงเล็บ พรบอาหาร จะมีโทษเฉพาะตามมาตราต่างๆ เช่น โทษจำคุกและปรับ ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับอาหารและผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งโทษจะแตกต่างกันไปตามความร้ายแรงของความผิด และมาตราที่เกี่ยวข้อง โดยต้องพิจารณาเป็นกรณีไป
ขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักนะครับ
ลืมขอโทษค่ะ
เริ่มได้ไง
เข้ามุกเลย 5 4 3 2
เดียอะไร
ยังรักษาอยู่เลย
ยังรักษาเลย
หมอเขาว่าไงบ้าง
หมอเขาว่าไงโอเคเฮ้ยไม่ใช่เสียงกูเต็มคอเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ใช่ ไม่ผมอยู่กับพ่อ
อ้าวตายแล้ว
หนูฝากพ่อไว้เหรอ
ไม่ได้ฝากยังไม่ได้เลย
เอาไปใส่
พี่วียื่นให้ผมก็เลยใส่ให้มัน
พ่อเลยพูดเลย
ทำไมพ่อผีพูดสอนวะ
มุกเลย
ที่ไหน
อ้าวตายหาแล้ว ผมแจ้งความไว้ละ คุณอาจโดนข้อยำคุณอาจโดนข้อยำโดนข้อยำโดนข้อยำ
พยายาม